คลิปนี้จะพามาแก้เสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อตัวนี้เป็นชุดข้าราชการนะคะ แล้วก็เป็นตะเข็บคู่เดินคู่มาแบบนี้ ทีนี้ลูกค้าเนี่ยต้องการให้ขยายออก ลูกค้าส่งมานะคะ ลูกค้าส่งมา ก็แจ้งให้ลูกค้ารู้ไปแล้วนะคะ ว่ามันขยายออกได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าจะขยายออกได้ก็น่าจะประมาณครึ่งนิ้วสองข้างนี่ไม่รู้จะถึงนิ้วหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันเป็นตะเข็บคู่เขาห่อตะเข็บมามันก็จะเหลือเล็ก แต่ทีนี้ พอเราเห็นตะเข็บแล้วเนาะข้างนี้เนาะลูกค้าเขาเลาะมาดูแล้วว่ามันจะเหลือตะเข็บเยอะไหมเนี่ยเลาะออกมาแล้วมันก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่แล้วอีกอย่างหนึ่งสีมันก็จะแตกต่างด้วยนะคะ สีที่เขาห่อตะเข็บไว้กับที่เราใช้มาแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างกัน อันนี้ต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราแก้ไปแล้วเขาจะแบบว่าไม่กล้าใส่เนาะมันเป็นชุดข้าราชการเนี่ยมันจะโดนทำโทษอะไรประมาณเนี้ย แต่ทีนี้พอเราดูที่ตะเข็บข้างแล้วเราไม่รู้ว่าจะแก้ได้เยอะไหมแต่เรามาดูตรงสาบหน้านะคะ ตรงสาบหน้าเนี่ยมันจะเหลือเยอะมาก ก็เลยจะมาขยายตรงนี้ออกด้วยนะคะ ด้วยการ เลาะซิปเดิมของลูกค้าออกเนาะแล้วก็ดึงตะเข็บเนี่ยมาใหม่นะคะ ดึงตะเข็บมาใหม่ แบบนี้ แล้วก็จะใส่ซิป เข้าไว้เหมือนเดิม เสื้อมันชุดข้าราชการมันก็จะเป็นแนวมีซิปอย่างนี้เนาะ เนี่ยแบบเนี้ยเขาก็จะห่อมาแบบนี้นะคะ แล้วก็คิ้วแล้วก็จับปีกซิปเนี่ยยัดเข้าไปในนี้แบบนี้นะคะ ลักษณะเสื้อเชิ้ตตัวนี้นะเขาก็จะพับเย็บชายชิ้นหน้าชิ้นหลังก่อนแล้วค่อยมาประกอบ อุ้มตรงตะเข็บข้างนะคะเขาไม่ได้แบบว่า มาเย็บทีเดียวแบบที่ช่างผู้หญิงเขาทำกันเนาะอันนี้น่าจะเป็นช่างผู้ชายนะคะ เพราะว่าชุดแบบนี้มัน ผ้ามันหนาผ้ามันค่อนข้างหนาถ้าหากว่า เรามาเย็บโค้งก่อนแล้วมาเข้าข้างเนี่ยมันจะมีความยุ่งยาก วิธีการทำเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ บอกไม่ถูกนะคะ เขาห่อแบบนี้เห็นไหมคะเขาห่อตะเข็บคืออมมาแบบนี้เหมือนที่เราเคยบอกเนาะเราก็เลาะออกมาเปิดออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูวิธีแก้ไขเนาะรอให้เสร็จก่อน เลาะออกมาได้เส้นหนึ่งแล้วเนี่ยก็ยังเหลืออีกเส้นหนึ่งนะที่เขาห่อมาเนี่ยนะ การซ่อมผ้านี่มันจะ ทำให้เนียนเนียบเหมือนกับ เย็บครั้งแรกเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเรามาแก้ปลายเหตุเนาะเนี่ยอย่างขอบข้อมือเงี้ย เขาก็เข้าทีหลังเรามาแก้เงี้ยเราก็แค่มาเจาะเจาะทำแบบนี้มันก็ค่อนข้างจะ ทำยากนะคะ เลาะเสร็จแล้ว เราก็ไปเอาเตารีดนะคะรีดให้ตะเข็บเนี่ย มันกางออกนะคะให้มันแบออกให้หมดเลยให้มันเป็นเหมือนผ้าที่เรายังไม่ได้เย็บเลยนะคะทั้งสองชิ้นนะไปรีดก่อนนะคะ รีดมาแล้วตะเข็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันก็จะสะดวกต่อการเย็บนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเขาส่งมาให้แก้ขยายอกแต่ทำไมพี่นาถึงต้องเลาะมาถึง ปลายแขนนะคะเพราะว่ามันเป็นตะเข็บคิ้วเย็บคู่มาเย็บห่อตะเข็บมาถ้าหากว่าไม่เลาะถึงปลายแขนนี่พี่นาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆท่านใดมีเทคนิคไหมที่แบบว่าไม่ต้องเลาะถึงปลายแขนเก็บแค่ขยายแค่ลำตัวแต่พี่นาทำไม่ได้นะคะ หลังจากที่เรารีดเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมาเย็บนะคะ เย็บ ตอนแรกเลยที่ลูกค้าที่ชุดเขาเย็บมาคือเขาพับคิ้วเนี่ยเอาออกไปด้านถูกนะคะออกไปด้านถูกเป็นตะเข็บโชว์สองเส้นออกไปด้านถูกเนาะแบบตรงเนี้ย แต่ทีนี้เวลาเราจะเก็บให้ลูกค้า เราจะต้องเก็บเข้ามาไว้ด้านในแล้วเพราะว่าเราจะไม่ได้ห่อตะเข็บแล้วเนาะ เราต้องการขยายเนื้อผ้าแล้วเนื้อผ้ามันมีน้อยเราก็ต้องเก็บเอามาไว้ด้านในพอเราเอาเก็บมาไว้ด้านในนะคะตรง ข้อมือของลูกค้าเนี่ยเราจะเย็บเท่าเดิม เราจะไม่ขยายออกนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราขยายออกตัวเสื้อมันใหญ่แล้วขอบข้อมือมันเท่าเดิมเราก็ไม่สามารถที่จะอมข้อมือเข้าไปได้แบบนี้เราก็จะต้องเย็บเท่าเดิม ตรงข้อมือที่จะอมข้อมือเราเย็บเท่าเดิมแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆตีออกมานะคะ ให้เหลือตะเข็บประมาณสัก3/8กระเบียดกว่านะ ให้พอโค้งได้นะคะ แต่ถ้าเราเก็บเล็กไปกว่านี้มันจะไม่มีที่คิ้วเนาะเราจะต้องคิ้วคืนกลับไปให้ลูกค้าเหมือนเดิม เดี๋ยวเขาไม่มีตะเข็บคู่แล้วก็ มันไม่ใช่ฟอร์มนะคะมันไม่ใช่ฟอร์มข้าราชการ กรณีเสื้อเชิ้ตเนี่ยหลักผู้ชายเนี่ยเขาจะต้องตรงเนี้ยเขาไม่โค้งเยอะเนาะเวลาเราเข้าตะเข็บข้างมาเนี่ยมันก็เลย ง่ายนะคะไม่หักมุมมาก เนี่ยตรงเนี้ย แต่ถ้าเป็นทรงผู้หญิงเนี่ย จะโค้งเยอะเว้าเยอะ มันก็จะ บางทีมันจะตึงตรงนี้นะคะ เนี่ยของผู้ชายเขาจะเป็นเหมือนเส้นตรงเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะสงสัยเนาะว่าทำไมเวลาพี่นาเย็บพี่นาถึงไม่กัดนะคะ สังเกตจากอะไรสังเกตจากริมผ้านะคะเทคนิคก็คือสังเกตจากริมผ้าเพราะว่า ผ้าเนี่ยเขาจะตัด มาเท่ากัน แล้วเราจะใช้มือเรานะคะผ่อนหนักผ่อนเบาแบบนี้กับผ้าสองชิ้นนะคะ ชิ้นบนเนี่ยตีนผีถีบเราจะต้องผลักเข้าไป ในตัวจักรนะคะชิ้นบนตีนผีมันชอบถีบมาหาเรามันจะริ้วหากว่าเราไม่ผลักเข้าไปเนาะเราจะต้องใช้วิธีผลักแล้วส่วนชิ้นล่างเราจะใช้วิธีดึงเข้าหาตัวเรานะคะ นิดๆนะไม่ใช่เยอะ แล้วเราก็จะไม่ต้องมาเสียเวลาที่จะมานั่งกัดเข็มหมุดนะคะ นี่ยังถือว่าเย็บช้านะคะพี่นาเนี่ยถ้าเป็นช่างผู้ชายเนี่ยเขาจะเย็บเร็วมากๆ เย็บเสร็จแล้วเอาไปโพ้งตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวค่อยมาคิ้วคู่เนาะโพ้งมาแล้ว เราก็จะมาคิ้วนะคะ เวลาเราโพ้งเราก็เอา ใบมีดให้มันชนริมผ้าแบบนี้นะคะให้มันเหลือเท่าๆกันแบบนี้ เราไม่ต้องไปนั่งเจียนนะคะใช้ใบมีดตัดเลย เราจะปัดตะเข็บมาทางชิ้นหลังนะคะตะเข็บที่เราจะคิ้วเราจะปัดมาทางชิ้นหลัง คิ้วเส้นแรกก่อนนะคะเส้นที่หนึ่งเส้นที่ชิดตะเข็บเราจะคิ้วเส้นนั้นก่อน ในขณะที่เราคิ้วเราก็พยายามดึง ตะเข็บออกให้มันตึงๆนะคะดึง แบะเขาเรียกอะไร เนี่ย ดึงให้มันตึงๆอย่าให้มันเป็นสันเยอะเกินไปนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ดึงออกสุดๆเนี่ยเราจะมีสันเป็นกระดูกเยอะเกินไป พอเราสุดแล้วเราก็วนกลับมาเลยนะโดยใช้ตีนผีนะคะวางบนเส้นนะคะบนเส้นที่เราเย็บมาครั้งแรก แบบนี้นะคะเนี่ย เราก็จะได้ตะเข็บคู่ด้านนอกแต่ตะเข็บด้านในเป็นตะเข็บโค้งนะ เราจะห่อไม่ได้แล้วนะคะ ใช้ตีนผีชนกับเส้นนะคะเราไม่ต้องไปมองที่เข็มนะเรามองที่ตีนผีเรานะให้ชนเส้นเดิม ถ้าเส้นเดิมคดเส้นที่สองก็จะคดด้วยนะ ถ้าหากว่าเส้น เดิมตรงเส้นที่สองก็จะตรงนะคะ เย็บเร็วถ้าเย็บเร็วแล้วมันจะพลาดได้ เย็บช้าๆก็ได้ไม่มีใครว่านะคะ เสร็จแล้วเราก็มาอมแขนเข้าเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะสีที่เราขยายออกก็จะเห็นแตกต่างแบบนี้ เนี่ยแบบนี้นะคะ เราก็เอาไปรีดให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่จะส่งงานลูกค้า นี่ก็เป็นวิธีการขยาย ลำตัว ของชุดข้าราชการที่มันเป็นตะเข็บห่อตะเข็บมา ก็มีวิธีทำเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ